ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสวัสดีค่ะทุกคน อาริสาค่ะ 皆さんこんにちは อาริสาです ไม่ได้เจอกันมาสักพักนึงเลยนะคะ อาริสาได้หยุดไปคิดทบทวนอะไรหลายๆอย่างค่ะ หลังจากเริ่มต้นทำช่องสอนภาษาญี่ปุ่นขึ้นมา รู้ตัวอีกทีก็ผ่านมาปีกว่าแล้ว อาริสาเริ่มต้นสร้างช่องนี้มา ก็เพราะว่าอยากจะลองถ่ายทอดความรู้ภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นให้เข้าใจง่ายๆ ในแบบของอาริสาเอง และถือเป็นการทบทวนบทเรียนให้ตัวเองด้วย พอมาตอนนี้อาริสาก็รู้สึกว่าอาริสาได้เรียนรู้วิธีสอนภาษาญี่ปุ่นมาเยอะมาก และได้ลองทำทุกอย่างที่อยากทำไปหมดแล้ว ก็เลยคิดว่านี่เป็นเวลาสมควรที่จะหยุดค่ะ ถ้าหากว่าขาดทุกคนไป อาริสาก็คงไม่สามารถทำคลิปได้ต่อเนื่องจนประสบความสำเร็จอย่างนี้ได้เลย ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกคนเป็นพลังในการสร้างคลิปสอนภาษาญี่ปุ่นให้อาริสามากจริงๆค่ะ และที่สำคัญต้องขอขอบคุณทีมงานที่คอย support ในการสร้างสรรค์ทุกๆคลิปมาตลอดด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้อะไรกลับไปจากช่องนี้ไม่มากก็น้อย ถ้าช่องนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนอยากเรียนภาษาญี่ปุ่นต่อได้ อาริสาก็ดีใจมากแล้วค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อาริสาขอสอนบทสุดท้ายของช่องนี้ไปด้วยเลยนะคะ พูดถึงอะไรที่เป็นบทเรียนสุดท้าย อาริสาก็นึกถึงคำว่าเรียนจบ 卒業 ขึ้นมาเลยค่ะ ในช่องนี้ตอนนี้เอง ก็ถือว่าทุกคนกำลังจะ 卒業 ไปพร้อมกันได้หรือเปล่านะคะ卒業したとき皆さんは何をしたいですかเมื่อจบการศึกษาแล้ว ทุกคนอยากทำอะไรคะ ไวยากรณ์สุดท้ายที่อาริสาจะสอนก็คือ โทกิ นั่นเองค่ะ โทกิ เป็นไวยากรณ์แสดงเวลา หากเทียบกับภาษาไทยก็จะเป็นคำว่า ตอน เวลา หรือเมื่อค่ะ วิธีใช้มีอยู่สองแบบค่ะ แบบแรกคือการใช้บอกการทำอะไรอย่างหนึ่งก่อนที่จะทำอีกอย่าง ให้ผันกริยาเป็นรูปธรรมดา แล้วเติม โทกิ เข้าไปค่ะ ตัวอย่างเช่น neru toki katen wo shimemasu ปิดผ้าม่านตอนก่อนนอน ความหมายก็จะเหมือนกับไวยากรณ์ 前に ที่เคยสอนไปเลยค่ะ neru mae ni katen wo shimemasu ปิดผ้าม่านก่อนนอน วิธีใช้อีกแบบหนึ่งก็คือ ใช้บอกการทำอะไรอย่างหนึ่งหลังจากที่ทำอีกอย่างแล้วค่ะ ให้ผันกริยาเป็นรูป ตะ แล้วเติม โทกิ เข้าไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 起きたときカーテンを開けます เปิดผ้าม่านเมื่อตื่นนอนแล้ว ความหมายก็จะเหมือนคำว่า อาโตเด ที่เคยสอนไปเลยค่ะ 起きた後でカーテンを開けます เปิดผ้าม่านหลังจากตื่นนอน จะเห็นได้ว่าไวยากรณ์ โทกิ เหมือนกัน แต่ใช้รูปกริยาต่างกัน ความหมายก็จะต่างกันไปด้วยนะคะ อาริสาแนะนำให้จำเป็นเซตคู่กับ ไม่นี่ และอาโตเด เพราะวิธีผันกริยาและความหมายเหมือนกันเลยค่ะ กลับมาที่คำถามว่าเมื่อจบการศึกษาแล้ว ทุกคนอยากทำอะไรกันนะคะ อาริสาจะพูดในคลิปตลอดเลยว่า อาริสาอยากเป็นครูสอนภาษาญี่ปุ่นให้ได้จริงๆ และอาริสาก็ตั้งใจแบบนั้นไม่เปลี่ยนค่ะ ก่อนจากกัน อาริสาก็ขออวยพรให้ทุกคนได้ค้นพบกับเส้นทางของตัวเอง หรือสำหรับคนที่มีเส้นทางของตัวเองอยู่แล้ว อาริสาก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทางที่เลือกเดินนะคะ ถึงแม้อาริสาจะไม่ได้มาสอนทุกคนใน channel แล้ว แต่อาริสาก็เชื่อว่าจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้นหลังจากนี้ไปค่ะ始まりとは何かが終わる時です。การเริ่มต้นใหม่นั้นก็คือ เวลาที่บางสิ่งได้จบลงไปแล้วนั่นเองค่ะ มาเริ่มต้นใหม่ไปพร้อมกันนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างค่ะそれでは皆さん元気でいてね。これからも皆さんのことを応援しています。ずっとずっとだよ。さよなら。